นี่นะครับทุกคนตอนนี้ Free Fire แล้วก็โหลดเสร็จแล้วนะกดเปิดไปเลยนะครับ นี่นะผมเห็นคนมาคอมเมนต์ในช่องผมนะครับว่า GM ปลดแบนให้เราทุกคนนะครับกับการอัปเดตครั้งนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจริงไหมนะฮะ มาดูกันนะครับ รอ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  โอ้ยรอนานจังวะ เคมาแล้วทุกคน นี่นะ คือผมเห็นคนดูมาบอกนะครับว่า GM ปลดแบนให้แล้วนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับผมก็เลยจะมาลองวันนี้นะ เขาคอมเมนต์เมื่อวานแต่ผมมาลองวันนี้นะครับ มาดูกันว่าได้จริงไหมนะฮะ แล้วก็เอาเป็นว่าถ้าใครดูอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กันก่อนเลยนะครับกดติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ขอให้ดูกันอย่างน้อย1 นาทีนะครับไม่ต้องข้ามนะฮะ นี่นะมาแล้ว เดี๋ยวผมล็อกอินเฟซนะ แป๊บหนึ่ง นี่ทุกคนมาแล้วปั๊บ ดูแล้วจริงไหม เฮ้ย ทุกคนจริงว่ะ เฮ้ยแก้ได้จริง เฮ้ยทุกคน อันนี้คือผมไม่ได้ตัดต่อนะเนี่ย ผมลบแอปโคลนอะไรไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยดูนะครับผมลบไปหมดแล้วนะ เหลือแค่ Freefire เนี่ยเฮ้ยทุกคน ผมว่ามันโคตรดีเลยเนี่ย เฮ้ย ทุกคน GM แก้แบนให้แล้ว โอ้โหดีจัด โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ คือหลังจากที่ได้เห็นต้นคลิปไปเนี่ย คือ GM เขาปลดแบนให้จริงๆนะ ถ้าใครไม่เชื่อนะครับลองไปโหลดมาดูเลยนะ แบบปกตินะครับปลดแบน IP นะฮะ ถ้าโหลดแบบปกติเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้หลอกด้วยนะฮะ อันนี้ 100% นะฮะถ้าใครไม่เชื่อ ดูให้จบนะแล้วกด dislike ได้เลยถ้าใครไม่เชื่อนะ อันนี้ผมพูดจริงๆด้วย นะ ก็ ขอให้ดูกันอย่างน้อย1 นาทีนะเฮ้ยตรงนี้อะไรวะ เฮ้ยชุดใหม่ทุกคน เฮ้ยชุดเท่ว่ะ ชุดมันดูแปลกๆไงไม่รู้อะทุกคน แต่ผมชอบเสื้อมัน เฮ้ยไม่มีหมวกโอ้ยหมวกเท่ มาสุ่มสักหน่อยละกัน ปึ๊บโหไม่ได้ทุกคนสุ่มอีกรอบครับ ปรับ โอ้กล่องม่วงไม่มา มารอบนี้ โอ้โหไม่มาทุกคน นี่นะครับ อภินิหาร อันนี้ครับหลวงปู่หวานนะฮะ มาบัตรฟรีไป กล่อง ไปอีกรอบครับ กล่องนี้อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยเงินจะหมดแล้วนะ ไม่มีกล่องม่วงทุกคน โอ้โห ปึ๊บ โอ้โหได้อันซ้ำ เฮ้ยอันนี้เปลี่ยนยังวะ ผมอยากสุ่มเฮ้ยเปลี่ยนแล้วทุกคนผมขอไปแลกมาเพิ่มก่อน เดี๋ยวผมสุ่ม10 บัตรเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อันนี้ผมเหลือกี่วันวะอุ้ยเหลือเยอะ นี่นาฬิกาผมใกล้หมดแล้วผมไม่ซื้ออันนั้นแล้วกันเอามาซื้ออันนี้นะครับเอาไว้ไต่แรงนะ มันมีประโยชน์นะครับสำหรับผม ผมเอาตอนนี้ผมเน้นไต่แรงอยู่ นะ นี่นะครับเรามาสุ่มกันนะทุกคน10 รอบ ไป เฮ้ยม่วง ปึ๊บ โห ความแลไปหมดแล้วทุกคน ของโคตรกาก ไอ้ตืด แต่ว่าเรามาสุ่มฟรีปับ ของฟรี ปับ โอ้โหมีแต่ของกาก เมียงเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ ตู้สุ่ม skin ปืนผมยังไม่ได้สุ่ม ต้องสุ่มสักหน่อยมีไหมวะอ้าวไม่มีอ๋อยังไม่หมด ปะโถ แต่ผมได้ของเพิ่มมาเยอะอยู่นะเฮ้ย เปิดก่อน บัตรสุ่ม skin ปืนผมมี เฮ้ย อีกสักรอบ ต้องจัดไปอีกสักรอบครับคุณผู้ชม นะเผื่อได้ของเล มา จัดอีกสักรอบ ผมอยากได้อะไรสุดในนี้นะ อันนี้กระเป๋า เฮ้ยท่านี้ผมเคยมีนะ นี่ท่านี้ด้วยไอดีเก่าผมมันโดนแฮ็กไปแล้ว โดนแฮ็กทุกไอดี มันมีแต่ของกากอะทุกคนรอบเนี้ย นะ อันว่าอยากได้อันนี้สุดแล้วครับผลึกคิตตันไป เห็นความเกลือมาแต่ไกลเลยทุกคน เหนื่อยใจกับของในเกม โอเคนะเอาเป็นว่า part นี้ก็จบ ไม่คลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะ เพราะว่า ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรให้คุณผู้ชมดูแล้วนอกจากสุ่มของโง่ๆนี่ นะ เอาเป็นว่าก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ นะ ก็ ถ้าใครดูจบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะ ถ้ากดจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าไลค์เนี่ยทำให้ผมมีกำลังใจในการทำต่อนะครับ โอเค จบแค่นี้